กลับมาทำข้อสอบสพฐ ระดับประถมนะครับ อันนี้เป็นของปี หกสิบ รอบที่สองนะครับ โจทย์ข้อที่สิบครับ ที่เอาโจทย์ข้อนี้มาให้ทำเพราะว่าน่าสนใจมาก มันเป็นโจทย์ทฤษฎีจำนวนบนกับ Combinatorics นะครับ แต่ว่าเป็นแบบง่ายๆแบบระดับประถมนะครับในส่วนของทฤษฎีจำนวนก็เป็น decimal representation ก็เป็นการเขียนจำนวนในรูปของเลขฐานสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อน เอ บี ซี เป็นเลขโดดไม่ซ้ำกันและไม่เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ เอ บี ซี ซี บี เอ เป็นจำนวนหกหลัก และ เอ บี ซี ซี บี เอ เป็นจำนวนสามหลักนะครับ จะได้ เอ บี ซี ลบ ซี บี เอ หารด้วยเก้าลงตัวเสมอ อันนี้ถึงแม้ว่าโจทย์เขาไม่บอกนักเรียนก็ต้องรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับว่า เอ บี ซี ลบ ซี บี เอ เนี่ยหารด้วยเก้าลงตัวเสมอ เดี๋ยวเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับ ถ้า A มากกว่า B และ เอ บี ซี ลบ ซี บี เอ เท่ากับ N จงหา เอ บี ซี ที่เป็นไปได้กี่จำนวนที่ N มีค่าน้อยที่สุดนะครับ โอเค เราจะเริ่มต้นอะไรครับ เริ่มต้นด้วยสมการที่โจทย์ให้มานะครับ นั่นก็คือ n เท่ากับ เอ บี ซี ลบด้วย ซี บี เอ นะครับ นี้เป็นจำนวนสามหลักนะครับ เหมือนกับให้เรานึกถึง ห้าร้อยยี่สิบสี่ แบบเนี้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้าคูณสองคูณสี่นะ บางคนบอกเขียนชนกันก็คือคูณกัน อันนั้นก็ใช่ ถ้าเป็น สอง เอ นั่นคือสองคูณ A แต่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ไม่ใช่สองคูณห้า ไม่ใช่ห้าคูณสองคูณสี่นะครับ แต่ว่ามันคือห้าคูณหนึ่งร้อยบวกสองคูณสิบ แล้วก็บวกสี่เนี่ยมันต้องมีค่าประจำหลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ บี ซี คืออะไรครับ เอ บี ซี ก็คือ หนึ่งร้อย เอ หรือว่า A คูณหนึ่งร้อยก็ได้ บวก สิบ บี หรือว่า B คูณสิบก็ได้ แล้วก็บวก C นะครับ ทำนองเดียวกันครับ ซี บี เอ ก็คือ หนึ่งร้อยคูณ C บวก สิบคูณ B บวก A นะครับ เท่ากับ คราวนี้เราก็ดู พจน์ที่ติดตัว A นะฮะ นี่เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะครับ หนึ่งร้อย A ลบ A ก็ได้ เก้าสิบเก้า A นะครับ คู่นี้คู่ต่อไปครับ สิบ บี ลบกับ สิบ บี อ่ะก็ศูนย์นะครับ ต่อไปครับ C ลบด้วย หนึ่งร้อย C ก็ได้เป็นลบ เก้าสิบเก้า C เนี่ยเราก็ดึง เก้าสิบเก้า ออกนะฮะ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ขอโทษตรงนี้ต้องเป็น A ลบ C นะฮะไม่ใช่ A ลบ B ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า A B C ลบ C B A หารด้วยเก้าสิบหารด้วยเก้าลงตัวเพราะว่ามีเก้าสิบเก้าเป็นตัวประกอบมีเก้าเป็นตัวประกอบนะฮะเก้าสิบเก้าคือเก้าคูณสิบเอ็ดจริงๆก็หารด้วยสิบเอ็ดลงตัวเสมอด้วยนะฮะทีนี้โจทย์ก็ต้องการ ให้ n เนี่ยมีค่าน้อยที่สุดครับ ตอนนี้เราทำไปทำมานะฮะได้ n เท่ากับเก้าสิบเก้าคูณ a ลบ c a มากกว่า c อยากจะให้ n น้อยที่สุด a ลบ c น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ อยากจะให้ n น้อยที่สุด a ลบ c ต้องน้อยที่สุดและ a ลบ c ที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือหนึ่งนะครับเพราะว่า a b c เนี่ยเป็นเลขโดดนะครับคำว่าเลขโดดก็คือมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าแต่เขากันเอาไว้ไม่ให้เท่ากับศูนย์โอเคเพราะฉะนั้น a ลบ c ต้องเท่ากับหนึ่ง a ต้องมากกว่า c อยู่หนึ่ง ก็ลองแจกแจงออกมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า a เป็นเก้า c ก็ต้องเป็นแปดเพื่อให้ a ลบ c เท่ากับหนึ่งเพื่อจะกดค่า n นี้ให้ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้า a เป็นแปดอ่า c ก็เป็นเจ็ด ถ้า a เป็นเจ็ด c ก็เป็นหกนะครับ ก็ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงสุดท้ายครับสุดท้าย อันนี้ คือ เวลาทำข้อสอบมันก็มีจำกัดนะฮะจะเขียนครบทุกเคสก็ไม่ได้แล้วก็จินตนาการไปว่าสุดท้ายเนี่ยบางคนบอกเป็นหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ไม่ได้นะครับโจทย์เขาห้ามไว้ทั้งตัว A B และ C ห้ามเป็นศูนย์ทั้งสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวจบเนี่ยต้องเป็นสองกับหนึ่ง ได้กี่เคสครับ อาจจะนับของช่อง C ก็ได้นะฮะหนึ่ง สอง สามถึงแปดเนี่ยก็แปดเคสด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเราสามารถ แทนเลขโดด A กับ C ได้ทั้งหมดแปดวิธีนะครับอ่าแล้วตัว B พอดีตัว B มันโดนกำจัดไปตั้งแต่นี่ฮะต้นๆมาเลยนะฮะก็แปลว่า B เป็นเลขโดดอะไรก็ได้แต่โจทย์ก็บอกว่า A B C เนี่ย มันเป็นเลขโดดที่ไม่ซ้ำกันและไม่เท่ากับศูนย์อ่ะเดี๋ยวเราดู เคสที่ ถ้า A เป็นเก้า C เป็นแปด B ก็เป็นเลขโดดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เก้าไม่ใช่แปดแล้วก็ไม่ใช่ศูนย์ ก็หายไปสามตัวนะครับจากเลขโดดทั้งหมดสิบตัวหายไปสามตัวเพราะฉะนั้น B ก็เป็นไปได้ เจ็ดวิธีนะก็อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะก็เป็นได้เจ็ดวิธีอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่า A เป็นแปด C เป็นเจ็ด B ก็เป็นเลขโดดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แปดที่ไม่ใช่เจ็ดแล้วก็ไม่ใช่ศูนย์ ก็เป็นได้เจ็ดวิธีอีกนะครับเพราะว่าเลขโดดมันมีทั้งหมดสิบตัวก็ห้ามใช้ไปสามเพราะฉะนั้น B ก็ใช้ได้เจ็ดตัวถ้าจะเจาะไปอีกว่ามีอะไรบ้างก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกกับเจ็ดไม่ได้นะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แปด เก้าเนี่ยเออแปด เก้าอ๋อโทษที เคสแปดกับเจ็ดนะฮะเคสแปดกับเจ็ด นะถ้าเคสแปดกับเจ็ดก็หกได้เก้าได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเราก็ไม่แจงทุกกรณีนะมันเสียเวลาเดี๋ยวทำข้อสอบไม่ทันก็เป็นว่า A ค่าหนึ่ง C ค่าหนึ่งเราสามารถเลือก B ได้ทั้งหมดเจ็ดค่าเสมอ พอ A เป็นเจ็ด C เป็นหกเราก็สามารถเลือก B ได้เจ็ดค่าอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเพื่อความรวดเร็วในการทำโจทย์นะครับ นี่ก็แปดคูณเจ็ดไปเลยอันนี้เป็น combinatoric เป็นกฎการคูณนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งหมดห้าสิบหก แบบนะครับ ก็ตอบว่าจงหา A B C ที่เป็นไปได้ กี่จำนวน คำว่าหา A B C ที่เป็นไปได้กี่จำนวนก็คือเราจะเอาไอ้ตัวไปใส่ที่ A ไปใส่ที่ B ใส่ที่ C ได้ทั้งหมดกี่วิธี คำตอบก็คือห้าสิบหกวิธีนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้อสอบระดับประถมนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ ไปดึงความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีจำนวนเกี่ยวกับ combinatorics แต่ว่ามันก็เป็นแค่ระดับพื้นฐานแล้วก็แน่นอนครับข้อสอบเข้าม หนึ่ง เขาก็ใช้ไอเดียใช้วัตถุดิบมาจากข้อสอบพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยถ้าเราอยากจะสอบเข้าม หนึ่ง ได้ โรงเรียนที่ดีๆมีชื่อเสียงนะครับบางทีเราก็จำเป็นต้องมีความรู้เพิ่มเติมจากเนื้อหาหลักสูตรตามที่กระทรวงเขากำหนดมาด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ฝากโจทย์ข้อนี้ไว้นะครับ สวัสดีครับ